ขณะนี้รายงานสถานการณ์สดจากช่อง บี เค Neko Channel นะครับ ตอนนี้นี่
อยู่กับผมด้วยครับ
ที่ RAGNAROK THAILAND EXE นี่เต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่มาหนาหนาหนักข้างตามากครับ คล้ายๆกับอยู่ตรอกข้าวสารก็มีผิดเพี้ยนฮะ ซึ่งตอนนี้ได้เปิดเซิร์ฟเป็นเวลาประมาณ สิบสี่ นาทีผ่านไปแล้ว คนยังหมกอยู่กันแค่ตรงจุดเริ่มต้นฮะ และแน่นอนครับว่าทุกคนนี่จำหน้ากันไม่ได้เลยทีเดียว เหมือนเกิดในพ่อแม่ท้องเดียวกันฮะ เพราะว่าทุกคนหน้าเหมือนกันเปรียบเลย โดยเฉพาะทรงผมนี่ อือหือมาอย่างกับ rainbow ไม่ค่อยมีใครอยากเข้า training ground ครับ
ใช่กันหมดเลย และไม่พอ
เพราะว่าเราจะยืนรอ lag กันอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหาก็คือการขยับเขยื้อนตอนนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากครับ การจราจรที่ค่อนข้างคับคั่งหนาแน่นนี้ จะเป็นเช่นไรติดตามชมกันได้ ใหม่อีกครั้ง พี่เปถ่ายภาพ บี เค Neko รายงาน <laughs> โอ้ยมันขยับไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ มันไม่น่าจะใช่บอทเพราะว่าแม่งแบบบอทเยอะจังวะอะไรแบบตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์โอ๊ยขณะนี้รายงานสถานการณ์สดนะคะ จากในเมืองค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กันที่เมืองเมืองชื่ออะไรนะ พอนเทล่าค่ะ
พายอน อ๋อพอนเทล่า
เนื่องจากว่าดิฉันได้หลุดออกมาจาก training ground แล้วไม่สามารถกลับเข้าไปได้อีกต่อไป ฉันจึงต้องไปเก็บที่ป่าปอลิงซึ่งป่าปอลิงไปทางไหนวะ ไม่เคยเล่น ทางไหน
เดินลงไปเลย
ลงไปเลยเหรอ
ใช่
โอเค ซึ่งตอนนี้ประชากรในเมืองค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับตลาดสดสนามเป้า รวมกับสวนจตุจักรเล็กน้อยค่ะ พอจะมีที่เดินบ้าง แต่ว่าก็ดูเหมือนไม่มีที่เดินอยู่ดี เดี๋ยวไปเจอกันในป่าค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวถามสถานการณ์จากคุณชลลี่ค่ะ คุณชลลี่คะ
ครับผม
คุณชลลี่อยู่ตอนนี้สถานการณ์ทางหน้าเซิร์ฟเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหครับผมตอนนี้ไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ เนื่องจากหลุดจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ
ดิฉันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดภาพของทางชลลี่ให้นะคะเพราะชลลี่ไม่ได้กดบันทึกค่ะ แต่ดิฉันก็จะสามารถที่จะถ่ายทอดภาพในขณะนี้ที่ทุกคนแย่งแย่งกันตีปอลลิงกับตัวกระต่ายค่ะ และตอนนี้ได้พบกับหนึ่งท่านที่กำลังง่วงนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นไงคะ รู้สึกยังไงบ้างคะอ๋อรู้สึกดีมากเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกสบายมาก มีปอลลิงอยู่ตรงนู้นฉันต้องรีบไปตีก่อนจ้าแย่งแย่งแย่งงานแย่งต้องมาคำถามที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในหัวดิฉันนะคะ ก็คือในป่านี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่ความว่างเปล่าพร้อมทั้งผู้คนที่มากมายหลายล้อมนะฮะ ปัญหาต่อไปก็คือ ดิฉันจะตีปอลลิงที่ไหนดีอ้าของฉัน โอ้ยปอลลิงปอลลิงตีตีแบ่งตีตีเออ
เออกระต่ายเอ้าโบลิ่ง
ปอลลิงตัวหนึ่งยี่สิบสองเปอร์พอนเทราอ้าอยู่นี่อยู่นี่อ้าปอลลิงปอลลิงของกูของกูเออเวลสองแล้วโว้ยเวล
อ๋อ อันนี้ อันนี้เมืองนักดาบ
สองแล้ว เฮ้ยแล้วบีตอนแลบแลบตีก่อนเอออ้า โอ้แล้วกว่ากูจะเวลสิบกว่ากูจะ rank สิบนี่กูไม่ตายห่าก่อนนะเนี่ย ใครสร้างตัวมาแล้วไม่เอา เอส ที อาร์ ตอนเริ่มนะมึงเสียชาติเกิดทันทีตีไม่ได้
แทงไม่ตาย รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเจอชายบางคนที่มีหัวแปลกๆ
อ๋อลูนาติก
เออผมเจอชายคนหนึ่งใส่หัวแปลกๆรู้
นี่ นี่ฉันเล่น ฉันเล่นด้วยความบ้าคลั่งขนาดนี้เลยเนี่ย
รู้สึกว่าผมจะเจอชายคนหนึ่งเป็นชายคนดังมาก
ใครไก่
ใช่ไก่จ๊วบแท้เจี๊ยบจะเป็นคนดังใน อาร์ โอ คนก่อนนะครับ
บอลลิงบอลลิงของกูอย่าแลก
พิกัดดูตรงไหนวะหาพิกัดไม่เจอ
เออบอกบอกบอกเป็นเป็นจุดจุดที่เออค่อนข้างเป็นวงกว้างๆก็ได้ครับ
ก็ใกล้ๆวาร์ปล่างอะครับ
ใกล้ๆวาร์ปล่าง
มันจะมี
ไปปลาย่อนตีเห็ดก็ไม่ไหว ตายก่อน ดาบดับเกิ โอ้ย
ตอนนี้ผมขอรายงานสถานการณ์นะครับผมเห็นคนหลุดไปทีละคนแล้ว
หลุดเลยเหรอ
เห็นว้าไปต่อหน้าต่อตาเลยอะ
เขาอาจจะว้าไปเมืองอื่นก็ได้
โอ้โหว้าไปเมืองอื่นพวกคุณมีของกันแล้วเหรอ
มีพบคนตายหนึ่งหนึ่งคนครับตอนนี้
นอนอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย
ถูก
อ๋อ
ค้างค้างกูอยากค้างไอ้เหี้ยค้างอะไรวะ
ผม ผมค้าง หลุดแล้วครับ
ไป อย่าหลุด
หลุดแล้วหลุดแล้วทุกคนหลุดแล้ว
Oh no
โอ้โหแม่งทุกคนแออัดกันมากหน้าประตูเหมือนประตูมีบานเดียว
ไม่ใช่ดิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้เอาเอา
ตอนนี้ดิฉันฝันไปหรือเปล่าฉันนึกว่าดิฉันอยู่ Training Ground เดี๋ยวกูเข้าไปก่อนกูเดินเข้าก่อน
ให้ให้กู
ออกไม่ได้
อยู่ไหนกัน
เข้า
กูออกไม่ได้
ให้กู
อยู่อยู่ประตูล่างออกไม่ได้
กูก็อยู่
เห็น
ประตูล่างอะพวกมึงเนี่ย
เห็น
มึง
เห็นเหมือนกันไหมเป้เป้
มิกมึงเดินออกมาเลยมึงเดินออกมาเลยมันออกไม่ได้ไม่มึงออก
เอาเป็นว่านะครับทุกคนเขาออก
เนี่ย กูถอยออกมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เขาออกไปทางเทนนิสกาวนะครับกูยอม
โอ้โห โอ้โห โอป้ามาหรือปะ ฉันออกประตูขวาเดี๋ยวเดินอ้อม
เออ ออกประตูขวามาเหมือนกัน
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวเดินไป
ขออ้อมดีกว่า
กูเดินอ้อม
เอาละครับ
รายงานสถานการณ์สดนะครับจาก Resident เอ้ยแบบไม่ใช่ Resident Evil จาก Ragnarok Online นะครับที่เพิ่งเปิดเซิร์ฟมาใหม่นะครับพี่เปได้เสียตังค์ว้าไปมอลอกและแม่งก็ถีบกลับมาที่พอนเทล่าฮะซึ่งแน่นอนฮะตังค์ที่เหลืออยู่ตรงนี้เหลืออยู่สองร้อยสามสิบสามเซนีซึ่งพี่เปใช้ในการว้าไป สามพันหกร้อย เหยียบมอลอกได้ยังไม่ถึงสามนาทีมันไล่กลับมาฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เปจะต้องจัดการก็คือพี่เปจะต้องเดินไปครับเรามาเจอเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่เปจะเดินไปกันอย่างไร
ไปให้พี่ไปดูนะครับผม
อ่าโอเคครับตอนนี้คุณชลลี่เขาได้รายงานสถานการณ์กลับมาเพิ่มเติมนะครับขอดูนะครับรูปที่คุณชลลี่ส่งมานะครับเป็นสถานการณ์ล่าสุดจากทาง เอ่อสมาคม Swordman นั่นเอง Swordman นะฮะจากสมาคม Swordman เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าภาพเป็นอย่างไร
เห็นหรือยังครับ
นี่คือภาพจากสมาคม Swordman ครับ จะเห็นได้ว่าทุกคนนะครับได้ เอ่อทุกคนเนี่ยได้ทำการรวมตัวกันนะครับเป็นก่อม็อบเล็กๆขึ้นอยู่ที่หน้าสะพานครับทำให้ไม่สามารถเดินเข้าไปในจุดวาร์ปได้นั่นเองครับอันนี้ต้องขอขอบคุณรูปภาพจากการรายงานข่าวจากคุณโชรี่ครับ โอเคครับต่อไปเรามาเดินทางกันต่อครับจากเอ่อน้อง โนวิดตัวน้อยๆที่กำลังจะเดินทางไปเพื่อเป็นตีฟตัวเล็กๆนั่นเองนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันจะยืนออเหี้ยอะไรตรงหน้า <laughs> ช่วยกรุณาไปที่อื่นด้วยนะครับขอบคุณ เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้จุดวาร์ปของเราจะเป็นเสมือนกับรูน้ำวนในอ่างจากุชี่ฮะซึ่งแน่นอนครับตอนนี้มีคนไปยืนอุดรูท่อไว้ทำให้ไม่สามารถเราไม่สามารถไหลลงไปในรูได้นั่นเอง อ่ะนะครับตอนนี้เราต้องอาจจะต้องใช้แผนสองครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมีเส้นทางไหนที่สามารถไปได้บ้างฟืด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  จุดที่เราไปนะครับนี่คือจุดที่เราอยู่ก็คือ Prontera Field ศูนย์แปด นะครับการที่เราจะเดินทางไปก็จะมีไปทาง Prontera Field เจ็ด แล้วสามารถเดินลงมาได้หรือเปล่าเดินลงมาได้ที่เก้านะครับแล้วก็ค่อยย้อนกลับไปที่ Prontera Field หนึ่งน่าจะได้เนอะ อ๋อ สิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้ก็คือเป็นออร่าของการจำลองใช้ท่าอาชูราของมองนั่นเองนะครับไม่ใช่ นี่ฉันมาในที่ที่ไม่มีคนอยู่แล้วนะแล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย แล้วฉันจะเป็นตีฟยังไงเนี่ย เฮ้ยได้แล้วเว้ยกูเข้าวาร์ปได้เลย มุ่งเดินทางสู่ความเป็นตีฟต่อไป อย่าอย่าห้ามมีตัวอะไรมาตีกูตายเด็ดขาด กูรักษาตัวดียิ่งชีพถ้ากูตายกูไปเกิดพอเดล่าใหม่กูร้องไห้จริงๆนะ drop อะไรไม่สนเว้ยฉันจะเปลี่ยน thief ก่อนโอเคต่อไปเราจะต้องไปที่ไหนเอ่ยตอนนี้เราถึงแถบมอลล็อกแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับเราต้องไปที่ เราต้องไปที่ Socket Desert ซึ่งเอ่อน่าจะเป็นทางเชื่อมกับ เมืองมอลล็อก โอเคเราต้องเข้ามอลล็อกก่อน ไม่ไอ้ ไอ้ไอ้หมาเวน มันตีกู อ๋อ เอ๊ะ อ้าว มันตีกูตายเลยช่ ทีวีใบกูได้ไหม ไอ้ใบ อ๋อเฮ้ยมาเกิดมาเกิดมามาโอ้ดีใจ กู save ก่อนกู save จุด save อย่างอีคาฟ้ามึงออกมากูเดี๋ยวนี้นะอีคาฟ้า กูเข้ามอเลยกูตายเสร็จกูมันบินเข้ามอมาให้เองเลยรู้สึกดี
ใครมีไม้ผีไหมครับ
ไม่ต้องเลือกครับเพราะว่าตอนแรกตอนแรกผมตายเอ้ยผมไอ้นี่ไง ผมพอนเทล่าไง
เนี่ยใครมีไม้ผีไหมครับจะหักหน้าเนี่ยหน้าที่เปลี่ยนนะ
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องมาหักอะไรทั้งนั้นน่ะ เอาล่ะ เอ่อในขั้นตอนต่อไปนะครับพี่เปก็จะต้องเข้าไปในพีระมิดนี้เพื่อที่จะโอ้โห แล้วมันเป็นเขาวงกตอย่างนี้แล้วพี่เปจะเดินไปยังไงล่ะคลาช ทางไหนวะนี้ สาธุอย่าเพิ่งเจออะไรเลยอย่าเพิ่งเจออะไรเลยทางนี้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 เราก็เดินขึ้น โอ้โหต้องเดินผ่านบ้าอะไรอ๋ออย่าตีโอ้ยตายเลย ทรหดไปไหมโอ้ยไม่เอากล้องโว้ยเดินขึ้นก่อนเดินขึ้นก่อนโอ้ยสติจะแตกเดี๋ยวสติแตก ทางไหนวะเนี่ยขวา ขวา แล้วก็ขึ้นรูโอ้ยมีค้างคาวโอ้ค้างคาวสองตัวไม่เอาอย่าตีหนู ไม่ไม่หมาหมาเร็วไม่เอาหมาเร็วไม่เอาหมา ไม่ อย่ามาอยู่กับกู ออกไป อีหมาเว้ยไม่ โอเคถึงจุดนั้นจุดพักที่หนึ่งนะฮะมีเพื่อนร่วมชะตากรรม ลงมานี่เลี้ยวนี่โอเคลง เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราเล่นขอโทษอ๋อ นี่ถึงขั้นต้องมานั่งประกาศหาคนพาเดินปราสาทแล้วเนี่ย นี่กูเดินผิดมาตลอดเลย ไม่ใช่เดินผิดธรรมดานะเดินผิดแมปเลยอ่ะ นี่กูเดินผิดแมปเหรอเนี่ย ก็มันเข้าปราสาทเหมือนกันแต่ว่าเอ่อพอมาเปิด quest ดูคนละปราสาทกัน
เอ้า เข้าปราสาทไปเข้าปราสาทไหน
ไปเข้าปราสาทรูปสามเหลี่ยมตรงทางขวา นี่ที่ที่เดินแบบเหมือนจะดีใจแบบถึงแล้วถึงแล้วแล้วตายห่าเดินผิดปราสาทกูเดินผิดที่มาเถอะ นี่ไงตีม กูเจอแล้ว ข้ามาเพื่อเป็นตีม